นี่ combo ที่แรงที่สุด นี่ไง combo ที่เดียวตาย สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมโอ้เจอเอมิลี่เม็ดม่วงอันดับที่ สิบสี่ ด้วยนะฮะ วันนี้นะฮะเรามาเล่นอ่าเซฟริสกันนั่นเองนะครับผมอินโนสึเกะนะครับมาวันนี้เราจะมาไต่เม็ดส้มนั่นเองเพราะว่าตัวนี้แต้มค่อนข้างน้อยนะฮะเดี๋ยวรอซีหน้านะฮะรอซีหน้าผมจะไต่อินโนสึเกะเม็ดส้มนั่นเองนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และมี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นแต่วันนี้เรามาเล่นออเดิร์ฟออเดิร์ฟกันก่อนนะฮะเรามาเล่นออเดิร์ฟออเดิร์ฟกันก่อนไป
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
รุยก็ผมรุยนี่แล้วผมก็ได้แบบสลับ skill นะฮะ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
สลับ skill เอา skill หนึ่งเอาไว้ skill สองสองไปไว้หนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่า
ศัตรูไปด้วยกัน
ประมาณนั้นก็คือว่าเอ้ยไม่ใช่เอา skill สามมาไว้ skill สองนะเพราะว่าเวลาผมกด ulti ลากไปเนี่ยมันชอบไปโดนปุ่มกลางกระบาด แล้วมันก็ไม่โดดนะฮะผมก็เลยย้ายไว้ skill สองแม่งเลยแล้วก็ฝึกแป๊บหนึ่งนะฮะ ประมาณนั้น โอเค มาชอบไปโดนปุ่มกลางกระบาดอ่ะเออบางคนก็เป็นนะเออถ้าใครเป็นบอกด้วยนะเวลาเล่นตัวแบบแพนด้าเซฟิสอะไรเงี้ย ชอบไปโดนปุ่มกลางกระบาด ไม่รู้ทำไม โอเค ส่วนวิธี combo นะฮะผมจะใช้แบบ ulti แล้วก็สองแล้วก็หนึ่งใช่ไหมแต่ว่าผมชอบใช้แบบ ulti หนึ่งแล้วก็สองนะพอเวลา skill หนึ่งมันสไลด์ผ่านเนี่ยมัน damage แรงนะฮะ แล้วก็ตีนะฮะมันจะได้แบบ ไม่ต้องมาตึ๊ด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 แล้วก็ตายนะฮะไม่ต้องช็อตไม่ต้องอะไรแบบ burst ด้วย skill หนึ่งเลยแบบ burst แรงจัดอะไรอย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวผมจะ combo ให้ดูนะผมจะเสียกลางไปแล้วนะ หลังบน อะไรวะน่ะ
ถอย
นัวเนียจัด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นัวเนียเกินนะ แล้วตัวมันก็ไม่ได้เก่งอะไรนะฮะสำหรับอ่าเซฟิสนี้ตัวไม่ได้เก่งนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ว่าก็ที่เพราะตัวไม่ได้เก่งนี่แหละผมรู้มาเลยเลยมาเก็บเม็ดส้มนะฮะ รอ re-rank กันก่อนเจอกันนะฮะแต้มมันประมาณ หกพัน ก็ได้แล้วมั้ง นะครับได้เร็วได้เร็ว ยังไงเอมารี่ อันดับที่สิบสี่จะโดนนวดไหมเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปดีกว่าฮะไป เจอวีโร่ป่าเหรอ วีโร่เขาป่าเว้ย
ต้องการกำลังเสริม
จะสไลด์ดักจะดักจะดัก นี่ combo ที่แรงที่สุดนะฮะ combo ที่แรงที่สุดนะครับผม <laughs> คือแบบ ulti หนึ่งเลยนะฮะ อ่า ulti แล้วก็หนึ่งแล้วค่อยแล้วค่อยเอ่อแล้วก็ตีแล้วค่อยสองนะเพราะว่าบางทีเราอัน สไลด์ skill หนึ่งไปใช่ไหม สไลด์ skill หนึ่งไปแล้ว ulti แล้วก็สองแล้วก็ตีบางที passive skill หนึ่งที่เวลาตีแรงๆอ่ะมันไม่เนี่ยไม่ทำงานนะฮะ เอาให้มันเสีย passive หน่อย
รวมตัวเตรียมบวก
โอเค โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยจัด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีหายไปแล้ว
ไงมันมาแล้ว โอเคไล่ออก โอเคผมจะตายไหม นั่นแหละตาย <laughs> ไอ้ passive ตีมันอะ passive แบบหลังจากใช้ skill หนึ่งไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย เออเนี่ยดูนะ นะ มันจะตีธรรมดาเห็นปะอ่า เนี่ย passive skill หนึ่งที่ว่าแทงอะแทงเข้าไปอะแทงเข้าไป damage จะแรงนะ ลอง combo ดีๆนะ combo แบบ ที่แรงที่สุดเอ้ยเลสผมโดนไหมเนี่ย อ่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเล่นอืม นัวเนียกันจัด สำหรับด้านล่าง แล้วทายาเตะเขาจัดไปสอง แล้วมาเยอะอย่างนี้ โอ้มาเยอะเกินอันเนี้ย มาเยอะไม่ไหวเอ้ย อึ๊บ โอ้โอ้ใจเย็นโอ้ในล่างกูแตกปะเนี่ย โอ้ my god ยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ยากเหมือนกันนะเนี่ยยากเหมือนกันนะเนี่ยได้ป่าเขาได้ป่าเขามาแล้ว วิได้ไหมโอ้โห เฮ้ย แล้วแบนมันเดินทั่วที่ทั่วแดนเลยวะ แบนโลม ผมรอซ้อนเลนบนกับเพื่อนรออันตินะฮะ รออันติ โอเคโอ้โหผมตายเลย <laughs> โดนสวนไม่รู้ด้านล่างจะเละไปไหนนะฮะด้านล่างคือเละมาก คือตอนนี้มีมีผมฆ่าได้แค่คนเดียว มันไม่ตายด้วย ตายไหมเนี่ยอือหือว้าวอย่างนี้ ผมว่ามันกันไม่ได้แน่เลยอ่ะ นั่นไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กันไม่ได้ผมไปไล่ฟาร์มดีกว่าฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อึ๊บโอ้ โอ้โหพลิกตามด้วยแต่ละคนคือไม่ไหวกันแล้วนะฮะ คือโดนกันละเนระนาวโอ้ คือโดนกันเละเทะไปหมดเลยตอนนี้ ผมอุตส่าห์ทำเกมทำเกมให้อย่างดีนะฮะ <laughs> โดนเละไปหมดเลย อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ต้องรอ late game ใช่ไหม รอ late game ก็ได้ครับผม เพราะว่าตอนนี้แบบ ยู เอ skill ไม่ถูกเลย <laughs> มันเวลาระยะใกล้ ยู เอ จะ skill ไม่ถูกไง เอมิลี่ก็จะเปิด ulti อย่างเดียวฮะ หัวนี้ โอเค ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะรีบๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เจอซาต้าเอามาแก้ อันนี้ไง ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โดน skill หนึ่งไปครึ่งหลอด คุณเพื่อน ไม่เป็นไรเรามีตัวฮิว เราต้องมาเล่นเกาะกลุ่มกันแล้วใช่ไหม นี่เราแพ้แวน roam กันเหรอ <laughs> ผมดักแวนได้นะ แต่ผมก็โดนตัวอื่นซ้อนอ่ะ เพื่อนต้องเข้าพร้อมผม
เคลียร์ creep เลนมังกรที ต้องการกำลังเสริม
โอ้ยด้านล่างโดนกัน นี่ขนาดเราเดินกันเป็นกรุ๊ปเรายังโดนแยกดันเลย ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย เอ้ย เว้ยเจ็บอยู่ เจ็บอยู่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันต้องอย่างนั้นแหละ ฮิวฮิวฮิว เดินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เดินกันเป็นกลุ่มก้อนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยไล่เหรอโดนนะ โดนสวนนะ โดนสวนนะ หมายถึงฝั่งเราอ่ะโดนฮายาเตะสวน <laughs> เดินไล่ฟาร์มไล่ฟาร์ม เอ้ยเพื่อนอย่าเดินขึ้นมา
creep เลนมังกรที
ผมอ่ะต้องเดิน ผมอ่ะต้องเดิน เพราะว่าผมต้องเดินฟาร์มไง แต่เพื่อนอ่ะต้องอยู่เลนไม่ใช่เดินตาม เฮ้ยมันเอาไปแล้ว เพื่อนเอาไปแล้ว ไม่เป็นไร เวลาเรากรุ๊ปกันฝั่งมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ มันก็เคลียร์ creep อย่างเดียว มันรอดัก ถ้ามันดักเราได้มันก็ชนะ แต่ถ้ามันดักเราไม่ได้ เราก็จะชนะ วีโร่มันหายจาก map เลยเนี่ย นี่นี่มันดักเราไม่ได้แล้ว มันดักเราไม่ได้แล้ว อ้าว โอ้โห เวน นี่ไงตายไปสอง เพื่อนอะเบาเกิน เอ้ยเอ้ย เพื่อนอะไม่มีมานะ ผมจัดการเองไอ้ตัวนี้ เฮ้ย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 เอางั้นเลยเหรอ ไฮเตะมาว่ะ ฮิวนะ ฮิวได้ไหมเพื่อน
ฮิวให้แบบสวย
<laughs> ไม่ได้ เฮ้ย เรียบร้อยชะดาว โอ้มัน flicker ไอ้ flicker ยังกระหม่อม โอเค บินอีกแล้ว ผมไปแล้ว มูราดีกว่า อุ้ยตายตาย ไม่ได้อะมันไปเร็ว วีโร่อย่างนั้นเหรอ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
นี่ต้องรอ late game จริงใช่ไหมเนี่ย มันตึงอะไรครับผม <laughs> ตึงแบบต้นเกมมาเพื่อนเรานี่แบบฆ่าอะไรไม่ได้เลยนะฮะเพิ่งมาได้ late game นิดหน่อย แยกดัน แยกดัน ตัวผมจะสู้แพนด้าได้ไหมเนี่ย ผมว่าได้นะตังค์เยอะขนาดนี้ อุ๊ย อือหือ แวนอัดหน้าที แวนโลม ยังไม่ตายนะฮะ ยังได้อยู่ <laughs> เกือบตายแล้วปะล่ะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เฮ้ยมันเอา dark
ถอย
อุ้ยมันมี ulti โอ้โหรอดจังหวะรอดพอดี โอ้แล้วแบบ mage เราไปตาย นี่เตะสวย ได้ไหม สวยครับเพื่อน มันเริ่มมาแล้วว่ะ เอ้ยหิวแล้วแต่ไม่ทัน ยากเกินแต่ละเกม เพื่อนต้องเปิดป่าให้นะ เป็นสิบห้านะฮะ นี่ไง คอมโบชุดเดียวตาย คอมโบชุดเดียวตายนะฮะ เป็นคอมโบที่แบบว่า อ่า ใช้พัสเอไม่ใช้ skill สองคือ เอ้า อะไรของมันวะนะ ulti เฉย ผมยังไม่ได้โดดเลย โยนจานบอกเลยว่า late game ผมบอกเลยว่า late game นี่ไง หมดเลย จบครับผม รวดเดียว โอ้โห รวดเดียวจบ แต่ว่าตายเยอะไปว่ะ นัวเกิน นัว <laughs> นัวจัด อือหือก็ได้อันดับหนึ่งนะฮะ แบบอย่างเอาสู้ชีวิตจัดเซฟิสตัวมันยิ่งแบกไม่ได้อยู่แล้ว ก็ยังมาแบบให้ผมแบก
他の生き物との力比べ
โอ้โห รวดจัดรวดจัด โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะ ดูดิ ห้าหมื่นหนึ่ง เจอกันในคลิปหน้ากับทีนี้ก็บ๊ายบาย damage ให้มี